เปิดหนังสือไปที่หน้า เท่าไหร่ สองร้อยหกสิบสี่ อักขรวิธีนะครับ อักขรวิธีสมัญญาภิธานเนื้อความของถ้อยคำทั้งปวงต้องไม่รู้กันด้วยอักขระเมื่ออักขระวิบัติแล้วก็เข้าใจเนื้อความยากเพราะฉะนั้นความเป็นผู้ฉลาดในอักขระจึงมีอุปการะมาคำว่าอักขระนั้นว่าตามนักปราชญ์ท่านประสงค์ก็เป็นสองอย่างเป็นเสียงอย่างหนึ่งเป็นตัวหนังสืออย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเสียงก็ดีตัวหนังสือก็ดีชื่ออักขระอักขระแปลว่าไม่รู้จักสิ้นอย่างหนึ่งไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่งอักขระที่ใช้ในภาษาบาลีนั้นมีสี่สิบเอ็ดตัวคืออาอาอีอีอูอูเอโอแปดตัวนี้ชื่อว่าสระกาคาคาคางาจาชาชาชายาตาทาทาทานาตาทาทาทานาปะพาพาพามายาระละวาสหาละอังสามสิบสามตัวนี้ชื่อพยัญชนะสาราอักขระสี่สิบเอ็ดตัวนี้อักขระเบื้องต้นแปดตัวตั้งแต่อาจนถึงโอชื่อว่าสาราออกเสียงได้ตามลำพังตนเองและทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้สาระแปดตัวนี้ชื่อว่านิสัยเป็นที่อาศัยของพยัญชนะบรรดาพยัญชนะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้ในสระแปดตัวนั้นสระมีมาตราเบาสามตัวคืออาอีอูชื่อว่าราสามีเสียงสั้นเหมือนคำว่าอาติคารุเป็นต้นสระอีกห้าตัวคืออาอีอูเอโอชื่อว่าทีฆามีเสียงยาวเหมือนคำว่าภาคีวัตถุเสโคเป็นต้นเอโอสองตัวนี้ ชนะสังโยคตัวสะกลอยู่เบื้องล่างจัดเป็นราสาเหมือนคำว่าไสโยโสทีเป็นต้นสาระที่เป็นทีฆาล้วนสาระที่เป็นราสามีพระชนะสังโยคและนิคาหินอยู่เบื้องล่างชื่อว่าคารุมีเสียงนางเหมือนคำว่าภูปาโลเอสีมานุสินโท ไสอย่างเป็นต้นสาระที่เป็นราสาล้วนไม่มีพยัญชนะสังโยคและนิคาหิน ชื่อลาหูมีเสียงเบาเหมือนคำว่าปฏิมุนีเป็นต้นสาระนั้นจัดเป็นสามคู่คืออาอาเรียกว่าอาวันโนอีอี อีวันโนอูอูเรียกว่าอุวันโนเอโอสองตัวนี้เป็นสังยุตตาสาระประกอบเสียงสาระสองตัวเป็นเสียงเดียวกันอากับอีผสมกันเป็นเออากับอุผสมกันเป็นโนเพราะฉะนั้นสาระสองตัวนี้จึงเกิดในสองทานพยัญชนะอาการะที่เหลือจากสาระสามสิบสามตัวมีกาเป็นต้นมีนิคาหิตเป็นที่ศูนย์ชื่อว่าพยัญชนะคำว่าพยัญชนะนั้นแปลว่าทำเนื้อความให้ปรากฏอาการะเหล่านี้เป็นนิสิตเพราะต้องอาศัยสาระจึงออกเสียงได้พยัญชนะสามสิบสามตัวนี้จัดเป็นสองพวกคือวรรคหนึ่งอวรรคหนึ่งวังจัดเป็นห้าอย่างนี้กาคาคาคางาห้าตัวนี้เรียกว่ากาวากจาชาชาชายาห้าตัวนี้เรียกว่าจาวากตาทาทาทานาห้าตัวนี้เรียกว่าตาวากตาทาทาทานาห้าตัวนี้เรียกว่าตาวากปาภาพาพามาห้าตัวนี้เรียกว่าปาวากพยัญชนะยี่สิบห้าตัวนี้เป็นพวกพวกกันตามท่านก่อนที่เกิดจึงชื่อว่าวางพยัญชนะแปดตัวคือยาราลาวาสหาลาอังเรียกว่าอาวางเพราะไม่เป็นพวกเป็นหมู่กันตามท่านก่อนที่เกิดพยัญชนะคืออังเรียกว่านิคาหินตามศาสนาโวหาร อนุสารตามคำพีศัพทศาสตร์นิกาหินแปลว่ากฎสาราหรือก่อนคืออวัยวะที่ทำเสียงอนุสาร ไปตามสาราคือพยัญชนะตัวนี้ต้องไปตามหลังสาราคืออาอิอุเสมอคำว่าอาหังเสตุงอากาสิงเป็นต้นทานากรของอาการะท่านคือที่ตั้งที่เกิดของอาการะมีหกคือกันโทคอตาลุเพดาน ก็ว่าปุ่มเหงือกก็ว่าทันโตฟันโอโทริมฝีปาก กาจมูกอักขระบางเหล่าเกิดในฐานเดียวบางเหล่าเกิดในสองฐานอักขระที่เกิดในฐานเดียวอย่างนี้อาอากาคาคาคางาหาแปดตัวนี้เกิดที่คอเรียกว่ากันทาชาอูอูอีอีจาชาชาชายายาแปดตัวนี้เกิดที่เพดานเรียกว่าลูชาตาทาทาทานาราลาเจ็ดตัวนี้เกิดที่ศีรษะก็ว่าที่ปุ่มเหงือกก็ว่า มุทาชาตาทาทาทานาลาสาเจ็ดตัวนี้เกิดที่ฟันเรียกว่าทันตาชาอูอูปาภาภาภามาเจ็ดตัวนี้ที่ริมฝีปากเรียกว่าโอทาชานิคาหินเกิดในจมูกเรียกว่านาสิกทานาชาอักขระเหล่านี้ยกเสียแต่พยัญชนะที่สุดว่าห้าตัวคืองายานานามาเกิดในท่านเดียวกันเอเกิดในสองท่าน คอและเพดานเรียกว่ากันทตาลุโชโอเกิดในสองท่านคือคอและริมฝีปากเรียกว่ากันโททาโชพยัญชนะที่สุดว่าห้าตัวเกิดในสองท่านคือตามท่านของตนตนและจมูกเรียกว่าสักกทานานาสิกทานาชาวาเกิดในสองท่าน ฟันและริมฝีปากเรียกว่าทันโตทาโจหาพยัญชนะที่ประกอบด้วยพยัญชนะแปดตัวคือยานานามายาลาวาลาเกิดแต่อกเรียกว่าอุราชาถ้าไม่ได้ประกอบเกิดในคอตามท่านเดิมของตนเรียกว่ากันตาชาก่อนคือท่านที่ทำอักขรามีสี่คือชิวหามัจจัง ลิ้นชิวโหปากคางถัดปลายลิ้นเข้ามาชิวหาคางปลายลิ้นสากัดท่านังท่านของตนท่ามกลางลิ้นเป็นก้อนของอักขราที่เป็นตาลูชาถัดปลายลิ้นเข้ามาเป็นก้อนของอักขราที่เป็นมุทาชาปลายลิ้นเป็นก้อนของอักขราที่เป็นทันตาชาท่านของตนเป็นก้อนของอักขราที่เหลือจากนี้เสียงของอักขรามาตราที่จะว่าอักขรานั้นดังนี้สาระสันตาเดียวสาระยาวสองมาตราสาระที่มีพยัญชนะสังโยกอยู่เบื้องล่างสามมาตราพยัญชนะทั้งปวงกึ่งมาตราสาระแปดตัวนั้นย่อลงเป็นสองคือมีเสียงสั้น มีเสียงยาวอย่างหนึ่งแม้ถึงพยัญชนะก็มีเสียงไม่ต่างกันนักที่ต่างกันคือคาชาทาทาปาหาตัวนี้พยัญชนะแบ่งเป็นสองตามที่มีเสียงกองและไม่กองพยัญชนะที่มีเสียงกอง พยัญชนะที่มีเสียงไม่กองเรียกว่าอาโคสาพยัญชนะที่หนึ่งที่สองในวรรคทั้งห้าคือกาคาจาจาตาทาตาทาปะภะและสาสิบเอ็ดตัวนี้เป็นอาโคสาพยัญชนะที่สามที่สี่ที่ห้าในวรรคทั้งห้าคือคาคางาจาจายาตาทานาทาทานาปะพามาและยาระลาวะหารายี่สิบเอ็ดตัวนี้เป็นโคสานิกาหินนักปราชญ์ผู้รู้ศัพทศาสตร์ประสงค์เป็นโคสาส่วนนักปราชญ์ฝ่ายศาสนาประสงค์เป็นโคสาโคสาวิมุตติคือพ้นจากโคสาและอาโคสาพยัญชนะวางที่เป็นโคสาและอาโคสาก็แบ่งเป็นสองตามเสียงหย่อนและหนักพยัญชนะที่ถูกท่านของตนหย่อนหย่อนชื่อสีทิน ชนะที่ถูกท่านของตนหนักบรรลือเสียงดังชื่อธานินพยัญชนะที่หนึ่งที่สามในวรรคทั้งห้าเป็นสีทินพยัญชนะที่สองที่สี่ในวรรคทั้งห้าเป็นธานินในคัมภีร์กัจจายนาเพศแสดงไว้ว่าพยัญชนะที่สุดวรรคห้าตัวสีทินแต่ในคัมภีร์ทั้งหลายอื่นท่านมิได้กล่าวพยัญชนะที่เป็นสีทินอโคสามีเสียงเบากว่าทุกพยัญชนะธานิตอโคสามีเสียงหนักกว่าสีทินอโคสาสีทินโคสามีเสียงดังกว่าธานิตอโคสาธานิตโคสามีเสียงก้องกว่าสีทินโคสาเป็นชั้นชั้นดังนี้พยัญชนะสังโยคลักษณะที่จะประกอบพยัญชนะซ้อนกันได้ดังนี้ในพยัญชนะวรรคทั้งหลายพยัญชนะที่หนึ่ง พยัญชนะที่หนึ่งและที่สองในวรรคของตนได้สโกอัคารังพยัญชนะที่สาม นาที่สามและที่สี่ ของตนได้อัคคิสัทธาพยัญชนะที่สุดวรรคห้าตัวซ่อนพยัญชนะในวรรคของตนได้ทั้งห้าตัวยกเสียแต่ตัวงาเป็นตัวสะกดอย่างเดียวมิได้มีสำเนียงในภาษาบาลีซ่อนหน้าตัวเองไม่ได้ในพยัญชนะอวรรคทั้งหลายยาลาสาซ่อนหน้าตัวเองได้พยัญชนะสี่ตัวคือยาราลาวาถ้าอยู่ล่างพยัญชนะตัวอื่นออกเสียงผสมกับพยัญชนะตัวหน้าตัวสามีสำเนียงเป็นอุสุมาแม้ถึงเป็นตัวสะกดของสระตัวหน้าแล้วก็ยังมีเสียงปรากฏหน่อยหนึ่งตัวหานั้นถ้าอยู่หน้าพยัญชนะตัวอื่นก็ทำให้สระที่อยู่ข้างหน้าตนออกเสียงมีลมมากขึ้นเหมือนคำว่าพระมาถ้าพยัญชนะแปดตัว ยานานา มายาลาวลานำนามีสำเนียงผสมกับพยัญชนะนั้นอัฏฐสาระพยัญชนะวรรคทั้งปวงเป็นมูคาพยัญชนะไม่มีมาตราเลยเพราะจะรวมเข้ากับพยัญชนะวรรคตัวใดตัวหนึ่งลงในสาระเดียวกันออกเสียงผสมกันไม่ได้เป็นได้อยู่แต่ตัวสะกดอย่างเดียวส่วนพยัญชนะคือยาระลาวาสหาลาเจ็ดตัวนี้เป็นอัฏฐสารามีเสียงกึ่งสาราคือกึ่งมาตาเพราะพยัญชนะเหล่านี้บางตัวก็รวมลงในสาราเดียวกันด้วยพยัญชนะอื่นออกเสียงพร้อมกันได้บางตัวแม้เป็นตัวสะกดก็คงออกเสียงหน่อยหนึ่งพอให้ได้ ว่าตัวนั้นเป็นตัวสะกดลำดับอักขระในคัมภีร์มุขมคสารถีปานีท่านแสดงลำดับอักขระไว้ดังนี้อักขระสี่สิบเอ็ดตัวแม้ต่างกันโดยท่านที่เกิดเป็นต้นก็เป็นสองอย่างคือเป็นนิสัยอย่างหนึ่งเป็นนิสิตอย่างหนึ่งสาระที่เป็นที่อาศัยของพยัญชนะ นิสัยพยัญชนะอันอาศัยสาระ นิสิตส่วนพยัญชนะก็แบ่งเป็นสองอย่างเป็นวรรค เป็นอวรรคหนึ่งท่านเรียงพยัญชนะวรรคไว้ก่อนพยัญชนะที่มีใจวรรคไว้หลังเพราะพยัญชนะวรรคมากกว่า ยัญชนะที่ไม่ใช่วางให้รู้จักลำดับของพยัญชนะวรรคทั้งห้าตามลำดับทานแม้อักขระก็แบ่งเป็นสองอย่างคือโคสะหนึ่งอาโคสะหนึ่งควรจะเรียงโคสะไว้ก่อน แต่พยัญชนะที่เป็นอโคสามีเสียงเบากว่าท่านจึงได้เรียงอโคสาไว้ก่อนโคสาไว้ภายหลัง การเรียงอักขระมีดังนี้เรียงสระไว้ก่อนในสระเหล่านั้นก็เรียงสระที่มีฐานเดียวไว้ก่อนเรียงพยัญชนะวรรคไว้ก่อนเรียงพยัญชนะวรรคไว้หลังในพยัญชนะวรรคนั้น พยัญชนะที่มีเสียงเบาไว้ก่อนแม้พยัญชนะอวางก็ต้องเรียงโคสะไว้ก่อนเพราะโคสะมีมากกว่าอาโคสานิกาหิน ไว้ในที่สุดของพยัญชนะ เพราะไม่มีเสียงไม่มีพวกและพ้นจากโคสะและอาโคสะ